เคยไหมคะ วันที่เงินเข้ามาเยอะจนเรารู้สึกว่าอยากซื้อทุกอย่าง แต่พออีกเดือนรายได้หายไป ครึ่งหนึ่งหรือแทบไม่มีเลย เรากลับต้องมานั่งเครียด ว่าจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าไฟ ค่าเน็ต หรือแม้กระทั่งเงินกินข้าววันต่อวัน นี่คือชีวิตจริงของใครหลายคนที่รายได้ไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์พ่อค้าแม่ค้า นักดนตรี ขายของออนไลน์ หรือแม้กระทั่งมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้จากคอมมิชชั่น วันนี้เราเลยอยากมาเล่าให้ฟังว่า 5 เทคนิคเก็บเงินสำหรับคนที่รายได้ไม่แน่นอน ทำยังไงให้เราไม่ต้องตกอยู่ในวงจร มีเงินก็ใช้หมด ไม่มีเงินก็เครียด ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ อยากให้ฟังจนจบเพราะสิ่งที่เราจะเล่า มันอาจเป็นกุญแจเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณไปตลอดก็ได้ จริงๆ ปัญหานี้แก้ได้ง่ายๆ เพียงแค่ปรับวิธีคิดเล็กน้อย นั่นคือ เก็บก่อนใช้ แม้ว่าเราจะมีรายได้ที่ไม่แน่นอนก็ตามค่ะ เทคนิคที่ 1 เปลี่ยนมุมมอง จากรายได้ไม่แน่นอน ไปเป็นการเก็บต้องแน่นอน หลายคนที่รายได้ไม่สม่ำเสมอ มักจะบอกกับตัวเองว่า ฉันยังไม่พร้อมเก็บเงินหรอก หรือรายได้ฉันไม่แน่นอน เก็บยังไงไหว ความจริงแล้ว นี่คือกับดักคิดค่ะ เพราะการเก็บเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีรายได้ประจำหรือเปล่า แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีวินัยแค่ไหน ลองคิดง่าย ๆนะคะ คนที่มีเงินเดือนประจำ20,000 บาท แต่ใช้จ่ายหมดทุกเดือน สุดท้ายเขาก็ไม่เหลือเงินเก็บเหมือนกัน ส่วนคนที่รายได้ไม่แน่นอน บางเดือน 30,000 บางเดือน 5,000 แต่เขาเลือกเก็บ 20%ทุกครั้งที่มีเงินเข้า ผ่านไปสักปี เขาก็จะมีเงินเก็บมากกว่าคนเงินเดือนประจำด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นคำตอบไม่ใช่ว่า รอให้มีรายได้ประจำก่อนค่อยเก็บ แต่คือ ไม่ว่ารายได้จะมาแบบไหน เราก็ต้องมีระบบเก็บเงินเสมอ วิธีเก็บแบบเปอร์เซ็นต์หรือ flexible saving สมมุติว่าคุณตั้งเป้าไว้ที่ 20%ของรายได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะได้ก้อนเล็กก้อนใหญ่ ก็หักเก็บทันที ได้มา 10,000 บาท เก็บ 2,000 ได้มา 5,000 บาท เก็บ 1,000 ได้มา 50,000 บาท เก็บ 10,000 บาท การเก็บแบบนี้มันแฟร์กับเรา เพราะรายได้เยอะเราก็เก็บเยอะ รายได้น้อย เราก็เก็บน้อย ไม่รู้สึกกดดัน แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องทำทุกครั้ง ไม่ใช่เลือกทำเฉพาะเดือนที่ได้เงินเยอะ บางคนบอกว่า แล้วถ้าเดือนนั้นฉันรายได้ต่ำจริง ๆ จนไม่พอใช้ล่ะ คำตอบคือ คุณยังเก็บได้ แต่ปรับเปอร์เซ็นต์ลง เช่นถ้าเคยเก็บ 20%อาจเหลือ 10%หรือ 5%ก็ยังดีกว่าไม่เก็บเลย เพราะการเก็บเล็กๆ นี่แหละที่สร้างวินัย และทำให้สมองเราชินกับการหักเก็บก่อนใช้ เรื่องเล่าจริง ฟรีแลนซ์นักออกแบบ มีรุ่นน้องคนหนึ่งค่ะ เขาเป็นนักออกแบบอิสระ รายได้ไม่แน่นอน บางเดือนได้งานใหญ่หลักหมื่น บางเดือนแทบไม่มีงานเลย แต่เขาเลือกใช้วิธีนี้ คือ หัก 20%ทุกครั้งที่เงินเข้า ผ่านไป 2 ปี เขาเปิดบัญชีเก็บเงินได้เกือบ 200,000 บาท ทั้งที่ก่อนหน้านี้ เงินเข้าเท่าไหร่ก็ออกหมดตลอด ความต่างมันอยู่ที่เขาลงมือทำทันที ไม่ใช่คิดว่าเดี๋ยวเหลือแล้วค่อยเก็บ เทคนิคเสริม เก็บอัตโนมัติ ถ้าคุณเป็นคนที่พอเงินเข้ามาแล้ว มือไม้มักจะลั่นโอนไปซื้อของ แนะนำวิธีอัตโนมัติค่ะ เช่น ตั้งระบบหักเข้าบัญชีออมทันทีที่เงินเข้า หรือโอนเข้ากระเป๋าเก็บทันที ก่อนจะเริ่มจ่ายค่าใช้จ่าย เพราะความจริงคือ เราไม่ใช่ไม่มีเงินเก็บ แต่เราเผลอใช้เงินเก็บไปโดยไม่รู้ตัวมากกว่า การจำลองสถานการณ์ ลองนึกภาพนะคะ ถ้าคุณเริ่มเก็บ 20%ของรายได้ทุกครั้ง แม้รายได้ไม่แน่นอน สมมุติรายได้เฉลี่ยเดือนละ 15,000 บาท 1 ปี คุณก็จะมีเงินเก็บประมาณ 36,000 บาทแล้วค่ะ และถ้าคุณทำต่อเนื่อง 5 ปี เงินนี้อาจกลายเป็นมากกว่า 200,000 บาท โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนเลย เพียงแค่มีวินัยเก็บก่อนใช้เท่านั้น จิตวิทยาเบื้องหลังการเก็บก่อนใช้ นักจิตวิทยาการเงินบอกไว้ว่า ถ้าเราใช้เงินก่อนแล้วค่อยเก็บ เรามักจะไม่เหลือ เพราะสมองเรามีแนวโน้มจะให้รางวัลตัวเองทันที เรียกว่า instant gratification เช่น เงินเข้าปุ๊บ อยากกินของอร่อย อยากช้อปปิ้งทันที แต่พอจ่ายหมดแล้วจะบอกตัวเองว่า เอาไว้เดือนหน้าค่อยเก็บ วิธีแก้คือ บังคับตัวเองให้เก็บทันที แล้วใช้เงินที่เหลือ สมองเราก็จะค่อยๆ ปรับจนชินว่าเงินที่ใช้ได้คือเงินหลังหักออม ไม่ใช่ทั้งหมดที่เห็นในบัญชี ตัวอย่างชีวิตจริง พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์คนหนึ่ง เธอมีรายได้ไม่แน่นอนมาก บางเดือนขายดีได้เกือบ 100,000 บาท แต่บางเดือนแทบไม่ขายได้เลย แต่เธอใช้หลักนี้เป๊ะๆค่ะ คือ ไม่ว่าจะได้กี่บาท จะหัก 30%เข้าบัญชีออมทันที ผลลัพธ์คือ 3 ปีต่อมา เธอมีเงินเก็บเกือบล้าน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ใช้หมดแบบไม่เหลือเก็บเลย ฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่จริงๆ คือมันเป็นไปได้ ถ้าเรามีวินัยค่ะ
เทคนิคที่ 2 แยกบัญชีรายจ่ายออกจากรายได้ ปัญหาของหลายคนคือ พอได้เงินมา เรามักมองว่าเงินก้อนนั้นใช้ได้ทั้งหมด แต่จริงๆ แล้วบางส่วนต้องเก็บ บางส่วนต้องใช้จ่ายประจำ ถ้าไม่จัดการตั้งแต่แรก สุดท้ายก็ไม่เหลือเก็บค่ะ วิธีแก้ง่ายที่สุดคือ แบ่งเงินออกเป็น 3 กระเป๋า ทันทีที่รายได้เข้ามา 1. บัญชีค่าใช้จ่ายจำเป็นสำหรับค่าเช่าบ้าน ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าเดินทางอะไรที่ต้องจ่ายแน่นอนทุกเดือน 2. บัญชีออม เงินเก็บเพื่ออนาคตหรือกองทุนฉุกเฉิน ห้ามแตะ ยกเว้นกรณีจำเป็นจริงๆ 3. บัญชีใช้ชีวิต เอาไว้ใช้ตามใจ เช่น ช้อปปิ้ง เที่ยว หรือกินข้าวนอกบ้าน ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าได้เงินมา 20,000 บาท อาจแบ่งเป็น 8,000 สำหรับค่าใช้จ่าย 4,000 เก็บออม และ 8,000 เหลือไว้ใช้ชีวิต การแยกบัญชีทำให้เราเห็นชัดว่าเงินไหนใช้ได้จริง และเงินไหนต้องเก็บไว้ ไม่ปะปนกัน และช่วยให้เราควบคุมการเงินได้ง่ายขึ้นมาก
เทคนิคที่ 3 มีกองทุนฉุกเฉินสำหรับคนรายได้ผันผวน สิ่งที่ทำให้หลายคนเครียดมากที่สุดเวลาไม่มีรายได้ คือยังมีค่าใช้จ่ายที่รอเราอยู่ทุกเดือน ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่ค่าอาหารในชีวิตประจำวัน ต่อให้เราไม่มีรายได้ แต่ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไม่เคยหยุดค่ะ ทางออกก็คือการสร้างกองทุนฉุกเฉิน หรือเงินกันสำรองไว้ใช้ในวันที่รายได้หายไป แล้วกองทุนฉุกเฉินคืออะไร ก็คือเงินก้อนที่เราเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น โดยไม่แตะต้องในชีวิตประจำวัน เช่นเวลาที่ไม่มีงานเข้า ของขายไม่ได้ หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอย่างเจ็บป่วย รถเสีย เป็นต้น สำหรับคนที่มีรายได้ไม่แน่นอน ยิ่งจำเป็นต้องมีกองทุนฉุกเฉินมากกว่าคนเงินเดือนประจำ เพราะโอกาสที่รายได้จะสะดุดมันเกิดขึ้นบ่อยกว่า ต้องมีเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัย กฎทั่วไปบอกว่าอย่างน้อย 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็น แต่สำหรับคนรายได้ไม่แน่นอน แนะนำให้เก็บมากกว่านั้นค่ะ ถ้าค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่ 10,000 บาท กองทุนฉุกเฉินควรมีอย่างน้อย 60,000 ถึง 120,000 บาท ยิ่งถ้าทำอาชีพที่เสี่ยงไม่มีงานยาวๆ เช่น ฟรีแลนซ์ ศิลปิน นักดนตรี พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ยิ่งควรเก็บเผื่อ 9-12 เดือน จะได้ไม่เครียดเวลาเจอช่วงตกต่ำ เก็บกองทุนฉุกเฉินยังไงดี 1. แยกบัญชีออกมาต่างหากชัดเจน 2. เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย ถอนง่าย ดอกเบี้ยพอมี เช่นบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัล หรือกองทุนตลาดเงิน 3. ห้ามใช้ซื้อของ ห้ามใช้ลงทุนระยะยาว กองทุนนี้มีไว้เพื่อเอาตัวรอดเท่านั้น ตัวอย่างชีวิตจริง พ่อค้าออนไลน์บางคนขายดีมากในช่วงเทศกาล ได้เดือนละหลายหมื่น แต่ช่วง low season แทบไม่มีรายได้ ถ้าไม่มีเงินกันสำรองไว้ เขาจะต้องกู้หนี้หรือใช้บัตรเครดิต จนสุดท้ายเป็นหนี้ก้อนโต แต่ถ้ามีกองทุนฉุกเฉิน 6-12 เดือน เขาสามารถใช้เงินนี้ประคองชีวิต รอให้ยอดขายกลับมาใหม่ได้ โดยไม่ต้องกู้ ทำไมกองทุนฉุกเฉินถึงสำคัญมาก เพราะมันคือกันชนชีวิต เวลารถชนเรามีถุงลมช่วยชีวิต เช่นเดียวกัน เวลารายได้หาย กองทุนฉุกเฉินนี่แหละคือถุงลมที่จะไม่ทำให้เราคังทันที แอคสรุปสั้นๆนะคะ กองทุนฉุกเฉินก็คือเงินสำรองที่เก็บอย่างน้อย 6-12 เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็น เก็บไว้ในที่ปลอดภัย ถอนง่าย ใช้แค่เวลาจำเป็นจริงๆ นี่คือเทคนิคที่ 3 ที่จะทำให้คนรายได้ไม่แน่นอนใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้นค่ะ
เทคนิคที่ 4 สร้างรายได้เสริมและให้เงินงอกเงย ถ้าเรามีรายได้ไม่แน่นอน สิ่งที่ช่วยให้การเงินมั่นคงขึ้นได้ คือไม่พึ่งรายได้แหล่งเดียวค่ะ เพราะรายได้จากที่เดียวเหมือนมีเส้นเชือกเส้นเดียวพยุงชีวิต ถ้าเชือกขาดเมื่อไหร่ เราก็ตกทันที 1. หารายได้เสริม ลองมองหาช่องทางรายได้ที่ 2 หรือ 3 ที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานหลักโดยตรง เช่น ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์กราฟิก อาจเปิดขายไฟล์สำเร็จรูปออนไลน์ ถ้าคุณขายของตลาดนัด อาจเปิดเพจขายของเล็กๆ ออนไลน์ไปด้วย ถ้าคุณเป็นพนักงานอิสระ อาจหารายได้เสริมจากการสอนออนไลน์ หรือรับงานเล็กๆ ในเวลาว่าง รายได้เสริมไม่จำเป็นต้องเยอะมาก แต่ช่วยให้มีเงินเข้ามาหลายทาง ลดความเสี่ยงหากทางใดทางหนึ่งสะดุด 2. ให้เงินทำงานแทนเรา รายได้ไม่แน่นอนยิ่งต้องรู้จัก ลงทุนแบบปลอดภัยตามกำลังตัวเอง เพื่อให้เงินที่เก็บมา งอกเงยเพิ่มขึ้น เริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่น ฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง กองทุนรวมตลาดเงิน เสี่ยงต่ำ ถอนง่าย ทองคำหรือกองทุนทอง เก็บยาว ป้องกันเงินเฟ้อ สำหรับคนที่มีความรู้และพร้อมเสี่ยงมากขึ้น ก็อาจเลือกลงทุนในหุ้น กองทุนหุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ แต่ต้องศึกษาดีๆ และไม่ใช้เงินกองทุนฉุกเฉินไปลงทุนเด็ดขาด 3. ความสำคัญของรายได้หลายทาง ลองคิดง่ายๆ ถ้าวันนี้คุณมีรายได้จากงานหลักเดือนละ 20,000 และมีรายได้เสริมจากออนไลน์อีก 5,000 รวมเป็น 25,000 บาทต่อเดือน วันหนึ่ง งานหลักสะดุด รายได้หายไปครึ่งหนึ่ง อย่างน้อยคุณยังมีรายได้เสริม 5,000 มาประคอง ไม่ถึงกับตกที่นั่งลำบาก สรุปสั้นๆ คือ อย่าพึ่งรายได้ทางเดียว หารายได้เสริมที่เหมาะกับทักษะและเวลาของคุณ ใช้เงินให้งอกเงยผ่านการลงทุนที่เหมาะสม
เทคนิคที่ 5 วางแผนการเงินแบบยืดหยุ่น สำหรับคนที่มีรายได้ไม่แน่นอน สิ่งที่ต้องระวังที่สุด คือการวางแผนแบบตายตัวเกินไป เพราะรายได้ของเราไม่ได้คงที่เหมือนเงินเดือน เราจึงต้องใช้การวางแผนที่ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา หรือที่เรียกว่าการเงินแบบยืดหยุ่นค่ะ 1. ใช้ระบบรายได้มาก จ่ายมาก รายได้น้อย จ่ายน้อย ถ้าเดือนนี้คุณมีรายได้เยอะกว่าปกติ ให้กันส่วนหนึ่งไปเก็บเพิ่มทันที อย่าเผลอใช้เกินตัว แต่ถ้าเดือนไหนรายได้น้อยลง ก็ปรับลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปก่อน เช่น ค่าเที่ยว ค่าเสื้อผ้าใหม่ หรือของฟุ่มเฟือยค่ะ
2. แยกค่าใช้จ่ายจำเป็นและค่าใช้จ่ายปรับได้ จำเป็น ค่าเช่า ค่าไฟ ค่าอาหาร ปรับได้ ค่าเที่ยว ค่าของใช้ที่ไม่จำเป็น การแยกแบบนี้ทำให้คุณรู้ว่า ถึงรายได้ลด ก็ยังควบคุมได้ ไม่จำเป็นต้องหยุดทุกอย่าง แต่เลือกตัดสิ่งที่ยืดหยุ่นได้แทน 3. ทบทวนแผนทุกเดือน คนรายได้ไม่แน่นอนควรนั่งเช็คการเงินบ่อยๆ อย่างน้อยเดือนละครั้ง เพื่อดูว่าเดือนนี้เก็บเงินได้เท่าไหร่ ใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง และควรปรับอะไรให้เข้ากับรายได้ที่เปลี่ยนไป 4. อย่าลืมตั้งเป้าหมายใหญ่ การเงินที่ยืดหยุ่นไม่ได้แปลว่าใช้ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเป้าหมาย แต่คือการรู้ว่าปลายทางเราต้องการอะไร เช่น อยากมีเงินเก็บก้อนแรก 100,000 บาทใน 2 ปี หรืออยากปลดหนี้ใน 3 ปี จากนั้นก็วางแผนยืดหยุ่นตามรายได้แต่ละเดือนให้ไปถึงเป้าหมายนั้น ตัวอย่างง่ายๆ เดือนที่มีรายได้มาก เก็บ 40%ใช้ 60% เดือนที่มีรายได้น้อย เก็บ 10%ใช้ 90%เฉพาะค่าใช้จ่ายจำเป็น แบบนี้ต่อให้รายได้แกว่งไปมา แต่เราก็ยังคงเก็บได้ทุกเดือน และไม่พังเพราะการเงินที่ตึงเกินไป สรุปสั้นๆ การวางแผนการเงินสำหรับคนรายได้ไม่แน่นอน ต้องยืดหยุ่น ปรับตามสถานการณ์ และยังคงมีเป้าหมายใหญ่ที่คอยนำทางอยู่เสมอ นี่คือเทคนิคที่ 5 ที่จะช่วยให้การเงินของคุณมั่นคงขึ้น แม้รายได้จะไม่คงที่ก็ตามค่ะ และนี่คือ 5 เทคนิคเก็บเงินสำหรับคนที่รายได้ไม่แน่นอนค่ะ 1. ทำบัญชีรายรับรายจ่าย รู้ว่าเงินเข้าออกเท่าไหร่ 2. แยกบัญชีรายได้ออกจากรายจ่าย การเงินเก็บตั้งแต่ต้น 3. สร้างกองทุนฉุกเฉิน ป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิด 4. หารายได้เสริมและให้เงินงอกเงย ไม่พึ่งรายได้ทางเดียว 5. วางแผนการเงินแบบยืดหยุ่น ปรับให้เข้ากับรายได้แต่ละเดือน ฟังดูเหมือนเยอะใช่ไหมคะ แต่ถ้าลองค่อยๆทำทีละข้อ คุณจะเห็นเลยว่าการเงินเริ่มนิ่งขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น และไม่เครียดเวลารายได้แกว่ง ข้อคิดที่อยากฝากไว้ก็คือ รายได้ไม่แน่นอนไม่ได้แปลว่าชีวิตจะไม่มั่นคง สิ่งที่ทำให้มั่นคงจริงๆ คือวินัย และการวางแผนของเราเอง ถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้ หรือได้ไอเดียไปปรับใช้กับชีวิตจริง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ เรื่องการเงิน ที่จะช่วยให้คุณเก็บเงิน สร้างความมั่นคง และก้าวไปสู่ชีวิตที่อิสระมากขึ้น